สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ 7 โมงครึ่ง กับผม กำแก้วกำขวด ชาแนลครับ มารับงานยามมื้อเช้าครับมื้อนี้ รับงาน 2 อาทิตย์ แต่เช้า วันจันทร์ที่ 16 ครับ เลขออกมื้อนี้ ไผได้ตัวดีแน่เนาะมื้อนี้ อากาศยามเช้าครับ สดใส ผู้ใดได้ตัวดีก็มาบอกแหน่เด้อมื้อนี้ เป็นงานที่วนเวียนอยู่จั่งซี้แหละครับ กับเด็กน้อยนักเรียน เฮ็ดแทนเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นเมื่อย ไม่ไหว กว่าจะได้นอนก็เที่ยงคืนตี 1 เพิ่นว่า ตื่นก็ตี 5 ว่าซั่น ไผก็ตื่นคือกันตั๊ว นอนก็นอนพร้อมกัน เลิกงานพร้อมกันอยู่ บ่เป็นหยังครับ ซอยกันไปครับ อยู่นำกัน โรงเรียนหยุดนี่ รถก็เป็นฮู้บ่อยากติดคือกันในการยามเช้า ถนนโล่งทั้งขาเข้าขาออกสุขุมวิท ช่างบ่มื้อคืนนี่ หนักบ่น้อมื้อคืนนี่ โซจู เหล้าบ่กิน เหล้าบ่กิน เบียร์บ่กินหรอกครับ แต่ว่าเล่นโซจู มื้อละสองป๋องว่าซั่น ก็คักอยู่ปานหยังแหล้ว อากาศดีครับมื้อนี้ สู้ต่อไปเนาะพี่น้อง ใกล้สิปีใหม่แล้ว ผู้ใดมีโครงการไปเที่ยวทางไหนเนาะ ปีใหม่ กลับบ้านคือเก่าหั่นน่ะเนาะครับ เที่ยวไสก็บ่คือเที่ยวบ้านเจ้าของดอก ถนนโล่งอยู่ครับ ถนนโล่ง ไฟแดงก็ยังรถบ่หลายปานใด บ่ติด พุ้นน่ะ รอบสวยๆ พุ้นน่ะ เพราะว่ารอบบ่าย รอบค่ำ รอบบ่ติด วันจันทร์นี่ผมว่าบ่ติดปานใดเด้ สังเกตเบิ่งแล้ว จอดแป๊บเดียวก็ไฟเขียว รถบ่หลายครับ เด็กน้อยติดเทอม เดือนหน้าก็ว่าลงเกี่ยวข้าวกันแล้วเด้นี่ กลางๆ เดือนพฤศจิกานี่ เดือนธันวาเนี่ยวัตถุนะครับ แดดเบิด เบิ่งติล่ะพี่น้อง ถนนโล่งเลยครับ วันธรรมดา ขนาดบ่แม่นวันหยุดเด้ บ่มีรถ รถก็มีอยู่แต่ว่าบ่หลายนี่ ซอย 61 น่ะแป๊บเดียว เข้ามาบ่ติดดอกครับ เข้ามานี่ เบิ่งขาออกไปอีก 8 โมงครึ่ง จั่งใดน้อ สิงห์นักดื่ม วันจันทร์ เมาค้างกันบ่ สอนโบกใหญ่ๆ เลยจักโบก ไปเฮ็ดงาน ฮอดแล้วครับจุดหมาย ที่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมคือว่ามาแต่เช้า คือเก่าล่ะพี่น้อง ก็ถ่ายรถให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชม